สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ร้านแว่นนะคะ ที่ Mega bangna นะคะ เป็นร้าน owndays นะคะ มีแว่นให้เลือกหลากหลายมาก อันนี้กำลังลองแว่นอยู่นะคะ ที่เล็งไว้ก็จะเป็นสองตัวนี้เลย สวยทั้งคู่ ใส่แล้วแบบดูดีมาก อันนี้นะคะก็จะลองใส่อีกครั้ง ลองไปเรื่อยๆค่ะ มีให้เลือกหลายแบบ อยากให้เลือกแบบที่เราถูกใจ ที่ลองใส่นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกกรอบใสๆอะไรแบบเนี้ย คือแบบตอนนี้มันฮิตมาก กรอบใสๆดีมาก สวยมาก และนี่ก็เป็นอันที่เราเลือกมานะคะ สวยมาก ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คุ้มมาก จะบอกว่าตอนแรกเกดเกือบจะไม่ได้ลายนี้แล้ว แต่พอดีพี่เขาไปรื้อๆๆแล้วก็หาได้มาอันนึงพอดี มันเป็นอันสุดท้ายอะทุกคน ประทับใจมาก ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้แล้ว มันน่าจะขายดีแหละ มันของมันก็เลยหมดเออ ถ้าใครเล็งไว้หรืออยากซื้อก็ลองไปเลือกดูที่ร้านได้ ลองใส่ดูหลายๆครั้งว่าเราแบบชอบไหมอะไร มันดีหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย มันหนักไปไหม เออ วันนี้ก็มาอวดแว่นให้ดูแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย